สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอ้ปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้แอดก็รู้สึกว่าไข้เคยหรือความไม่สบายของแอดมันก็ดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อวานนี้หนักสุดเลยนะ และแน่นอนว่าพอเราดีขึ้นเราก็ต้องรีบมาทำข่าวน้องลิซ่าที่น่าสนใจหลายประเด็นมากๆในคลิปนี้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่น้องลิซ่าของเรานั้นไปเกี่ยวอะไรกับฮอลลีวูดล่าสุด หรือจะเป็นคนที่เขามาเล่าเกี่ยวกับ Impact ของ When I'm With You ในห้องเรียนนะจ๊ะว่ามีผลยังไงบ้าง หรือจะเป็นกราฟที่พุ่งขึ้นของลาบูบูล่าสุดด้วยนั่นเองนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลยนะกันนะจ๊ะโอ๊ยปวดหัวเล็กๆอ่ะน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะล่าสุดก็ได้ถูกบรรจุเป็น Asian Hollywood Star เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะรวมกับนักแสดงท่านอื่นๆที่เป็นชาวเอเชียเช่นกันนะจ๊ะแอดคุ้นๆหน้าคนซ้ายมากเพราะแอดดู The Last of Us กันด้วยน้องลิซ่าของเราก็มาจาก The White Lotus นั่นเองจ้ามีการให้เครดิตภาพจาก Getty Image ที่ถ่ายในงาน เอ็ม ที วี ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะโอ้โหลุคนี้จำไม่ผิดคือประติมากรรมเดินได้หนึ่งนะจ๊ะทุกคนก็จะป้าไปย้อนดูกันได้นะคลิปที่แอดทำไปแล้วเนาะส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะที่แอดอยากจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าตอนแรกแอดอ่านแล้วก็งงจนมีคนมาอธิบายด้านล่างโดยหัวโพสต์เนี่ยเขามีการโพสต์เล่าเรื่องเกี่ยวกับเพลง When I'm With You ท่าทุบสะโพกของลิซ่าของเราที่ไปใช้ในการให้สัมภาษณ์ admission ได้พระเจ้าโดยเขาเล่าว่าวันนี้เนี่ยไปสัมภาษณ์มาที่มสวองครักษ์อาจารย์ประจำเอกไม่ถามชื่อไม่ถามอะไรเลยแต่ให้ทำท่าลิซ่าเก็บของนี่ทำได้แล้วอาจารย์เนี่ยให้กลับเลยขอบคุณลิซ่าสะโพกแห่งประเทศไทยจ้าซึ่งตอนแรกๆแอดก็อ่านอ้าวนี่มันอะไรกันวะงงไปหมดแล้วทำไมถึงผ่านแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ยมันได้เหรอคนข้างล่างเขาก็มาขยายความนะซึ่งก็ไม่รู้จะเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่าแต่แอดอ่านให้ฟังเขาบอกว่าน่าจะเป็นสัมภาษณ์เด็กที่สอบติดรอบสามคือรอบ admission ซึ่งใช้คะแนนสอบเข้าล้วนๆการสัมภาษณ์จึงชิวๆไม่เคร่งเครียดอะไรเพราะยังไงเด็กก็ผ่านตั้งแต่คะแนนถึงอยู่แล้วค่ะต้องอธิบายเพิ่มเติมด้วยนิดนึงเดี๋ยวจะมีดราม่าเอานะแอดก็เลยถึงบางอ้อกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ๋อเขาสอบผ่านอยู่แล้วเขาก็เลยอยากถามว่ารู้จักบอกกระแสตอนนี้ที่แรงๆไหมก็คือน้องลิซ่าของเราทำเพลง When I'm With You ถ้าเก็บของดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้นะทุกคนนะจะไม่ให้จึ้งได้ยังไงพอล่าสุดจากตัวพ่อวงการกีฬาหนึ่งคนของไทยนะจ๊ะอย่างคนที่เขาชื่อว่าบาสเดชาพลจ้าหนึ่งในตัวเต็งแบดมินตันของเรานะจ๊ะก็ต้องบอกว่าคือทำท่าเก็บของกลางสนามตอนลูกแบดมินตันหล่นจ้าโอ้โหเห็นแล้วก็เอ็นดูไม่ไหวทุกคน <laughs> จริงๆก็มีคนอื่นๆอีกมากมายคนดังในไทยก็เยอะแล้วแบบแอดเอามารวบรวมในคลิปนี้ไม่หมดอะทุกคนเข้าใจป่ะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการที่ทางเอ่อลาบูบูแฟนเพจนะจ๊ะเขาก็มีการมาอัพภาพน้องลิซ่าแล้วบอก our biggest fan นะจ๊ะหรือว่าแฟนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรานั่นเองที่ทำให้กราฟนิ่งๆอยู่ก็ยอดพุ่งนะจ๊ะถ้าน้องลิซ่าเอามาโพสต์เพิร์สอะไรเนี้ยไม่ได้เลยนะคนเห็นเมื่อไหร่ฉันต้องได้ฉันต้องมีเช่นกันอะไรเงี้ยเข้าใจปะ เออเห็นแล้วก็เอ็นดูไม่ไหวแล้วช่วงนี้เต้าลิสของเรานะจะข่าวเงียบมากตั้งแต่กลับเข้ากรมนี่ต้องบอกว่าโอ้โหคิดถึงมากนี่ถ้าแอดไม่หาข่าวมาได้นี่ก็คงจะไม่เห็นแอดวันนี้เพราะแอดไม่สบายด้วยนะจ๊ะแต่ว่าก็พยายามสุดความสามารถแล้วนะแต่ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ไปติดตามช่องสำรองของแอดนะจ๊ะก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยเดี๋ยวแอดจะพยายามนำลิงก์เนี่ยมาแปะไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่าแอดมีช่องสำรองเผื่อช่องนี้ปลิวเนี่ยก็ไปเจอกันที่ช่องนั้นต่อได้เลยนะจ๊ะแอดก็มีการอัพช่องอัพ short พอหอมปากหอมคอเรื่อยๆนะโดยเฉพาะ When I'm With You ช่วงนี้คือฮอตประหลอดแตกมากๆแก มีหลายคอนเทนต์ที่แอดชอบแล้วก็ create หลายคนมากๆ ผัวทะเลาะกับเมียก็มีนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันปิดท้ายคลิปนี้กันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัว say bye ไปก่อนนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีจ้า
ลูกจะไปเรียนไม่ทันอยู่แล้วเร็วๆโอ้